สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสายงาน Marketing กับ Branding ให้ฟังกันนะครับ ซึ่งเรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือพี่โป้งนั่นเองนะครับ Senior Marketing Strategy Manager อยู่ที่ Danone Group ที่ฝรั่งเศสทำงานที่ปารีสเหมือนกับเอิร์ธเลย ซึ่ง Danone Group เนี่ยเป็นบริษัท FMCG ขนาดใหญ่ที่มีธุรกิจทั่วโลกเลย มีรายได้มากเกือบ 1,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็พี่โป้งเนี่ยก็มีประสบการณ์ทางด้าน Marketing มามากมายนะครับ มากกว่า 10 ปี แล้วก็เคยทำงานบริษัทข้ามชาติของอเมริกันฝรั่งเศสนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่ปารีสเนี่ยก็เคยทำงานอยู่ที่ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ที่ไทย แล้วก็ที่อินเดียนะครับ มีbackground ที่น่าสนใจมากๆเลยวันนี้ก็เลยอยากให้พี่โป้งเนี่ยมาแนะนำให้น้องๆฟังนะครับ ว่าสายงานนี้มีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ สวัสดีครับโป้งนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เอิร์ธเล่าให้ฟังก็คือทำงานอยู่ที่ดานอนนะครับที่ปารีสแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
พี่โป้งเรียนจบที่ไหนมาครับ แล้วก็เรียนสาขาอะไร
เรียนจบที่เศรษฐศาสตร์จุฬานะครับปริญญาตรีแล้วก็เรียนปริญญาโทครับเป็นInternational
อืม
Marketing Management ที่มหาวิทยาลัยลีดส์ที่ประเทศอังกฤษครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยจากที่พี่โป้งเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยเราเปลี่ยนมาทำสายงาน marketing ได้ยังไงครับแล้วตอนนั้นค้นพบสายงานนี้ได้ยังไง
ตอนเรียนเศรษฐศาสตร์เนาะมันก็เข้าใจแหละว่ามีการชอบหรือไม่ชอบ เพราะก่อนที่จะเรียนเข้าไปตอนนั้นเป็น
อืม
entrance อยู่เนาะตอนเอ็นเข้าไปเนี่ยก็คือคิดว่าเอ้ยอาจจะไม่ต้องใช้ตัวเลขเยอะอาจจะเป็นในแนวของสังคมเพราะคือตอนเรียนม.5
อืม
ก็จะเป็นแบบใช้สังคมเยอะแต่พอเข้าไปเรียนจริงๆที่จุฬาเนี่ยจะใช้ตัวเลขค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็จะไม่ถนัดเลข เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราเรียนได้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยลองดูว่าจะมีอะไรอย่างอื่นไหมที่เราน่าจะชอบมากกว่า
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนการตลาดแล้วก็แบบ
อืม
management ซึ่งก็ครอบคลุมเกี่ยวกับพวกธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่ประเทศอังกฤษพอเรียนจบกลับมาก็ลองสมัครงานทั้ง market research เพราะว่าตอนนั้นชอบวิชา consumer behavior ก็คือเกี่ยวกับการสังเกตการณ์ของคนเนาะ
อืม พฤติกรรมผู้บริโภค
ใช่ว่าเขาแบบทำไมถึงซื้อของแบบนั้นทำไมเขาถึงแบบต้องการบริโภคของแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจก็เลยไปสมัคร 2 ที่ Market Insight แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็น Management Trainee ของบริษัท Colgate ครับ
การทำงานสายงานใน marketing ไปอยู่ในแบรนด์ระดับโลกเนี่ยครับพี่ป้องเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจาะลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันมีงานฟังก์ชันไหนหรือว่ามีหน้าที่ไหนบ้างครับภายใต้ marketing
คือก็ต้องบอกก่อนว่า Marketing หรือการตลาดของแต่ละบริษัทเนี่ยก็อาจจะมีscope
อืม
ที่แตกต่างกัน บางบริษัทที่อาจจะเล็กหน่อยก็คือคนที่ทำการตลาดก็จะทำทุกอย่าง
อืม
หรือว่าบางบริษัทที่เขาเน้นเรื่องคนหรือจำนวนคนที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมีการแตกยิบย่อยออกไปเยอะๆ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบ branding นะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวกmarketing
ครับ
communication ก็คือเกี่ยวกับพวกการสื่อสารอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มี
อืม
market insight นะครับซึ่งก็คือเกี่ยวกับการเข้าใจถึงผู้บริโภคแล้วก็ตลาด แล้วก็จะเป็นในส่วนของ innovation
อืม
คิดค้นและพัฒนา product ใหม่ๆโดยรวมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เกี่ยวกับการทำงานของการตลาดครับ
ครับ อืม ครับในสี่อย่างที่พี่ป้องบอกก็คือมี innovation เนาะ market insight marcom marketing communication
แล้วก็ branding
แล้วก็ branding เนาะอาจจะลงทีละอันอธิบายคร่าวๆหน้าที่ความรับผิดชอบเขาคืออะไรครับ
ค Branding ก็คือหลักๆก็ทำยังไงก็ได้ให้แบรนด์โต
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้แบรนด์ equity อะครับ strong ลองนึกดูเนาะเราเข้าไปที่ซูเปอร์จะมีแบรนด์ไหนบ้างที่เราไม่ต้องใช้เวลาเยอะในการที่จะคิดแล้วก็เดินไปหยิบมันเลย อันนั้นเนี่ยคือเราจะถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแรงมากเขาเรียกว่าแบรนด์ equity ค่อนข้างจะ strong
อืม อืม ครับ อ๋อ
อันนั้นคือหน้าที่หลักๆ end goal ของ brand manager ทุกๆคน
อ๋อครับก็คือทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักของคนแล้วคนสามารถจดจำได้
ใช่ ใช่
ง่าย
ใช่
ถ้างั้นมาฟังก์ชันที่สองที่พี่โป้งว่าก็คือ Marketing Communication นะครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็คือจะได้รับ brief เนาะมาจากฝั่งแบรนด์
อืม
แล้วแต่บริษัทถ้าบริษัทเนี่ยมี 2 ฟังก์ชันแยกกัน แบรนด์จะเป็นคน
อืม
brief ว่าในcommunication campaign อันใหม่จะเป็นอะไร
อืม
product จะเป็นอะไร เราต้องการสื่อถึงลูกค้ากลุ่มไหน แล้วก็ต้องการที่จะมี
ครับ
business objective marketing objective ยังไง ส่งมาให้ทาง communication team
อืม
communication ก็จะคิดทั้งด้าน creative การวางแผนของ media ทำยังไงก็ได้ให้ตัวแคมเปญออกมาเป็นในรูปแบบของ
อืม
production วิธีการที่จะกระจายพวกสื่อโฆษณาเนี้ยไปตามสื่อต่างๆ
อืม
อันนี้คือภาพกว้างๆ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทที่เราทำมาทั้งสองที่ก็คือเราจะใช้เป็น
อ่า ครับ
external agency
อืม
คนที่เป็นแบรนด์นี่แหละจะเป็นคนทำ brief ทุกอย่างส่งไปให้ agency แล้วก็
อืม
agency ก็จะกลับมาพร้อมกับตัว proposal ข้อเสนอ ว่าแบบแคมเปญนี้ควรจะมีอะไร
อืม
element ยังไงบ้าง แล้วก็ execute ยังไงไปในทางสื่อของ media ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นทีวีสื่อดิจิทัลหรือว่าทาง
อืม
PR อะไรเงี้ยครับ
อืมเป็นการเอา strategy หรือว่ากลยุทธ์ที่ทีม branding ทำนะครับมา translate เป็นการสื่อสารจริงๆว่าเราจะสื่อสารด้วยช่องทางไหนบ้างแล้วแต่ละช่องทางเนี่ยจะสื่อสารยังไงให้เข้าถึงกับผู้บริโภค
ใช่ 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 เมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆกับว่าone way communication เนาะเหมือนกับแบรนด์ก็จะส่งไปให้กับทางผู้บริโภคอย่างเดียว
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นทีวี เดี๋ยวนี้เนี่ยสังเกตได้เลยว่าหลายๆ บริษัทก็จะใช้เป็นในแง่ของดิจิทัลเป็นในแง่ของอินฟลูเอนเซอร์เพื่อที่จะให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าใกล้ชิดกับแบรนด์มากขึ้น
อืม
มีการแบบทำ
อืม
feedback มีการ communicate two way เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าการทำ communication ในรูปแบบทุกวันนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปทำยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ใช่
อืมโอเคครับ
ครับ
แล้วก็ถ้างั้นมาตัวที่สามก็คือตัว Insights Team
ครับถ้าถามเราเรารู้สึกว่า Insight เป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วก็เป็นหัวใจของการตลาดเพราะว่าการตลาดเนี่ยจะต้องเริ่มมาจากการที่เราเข้าใจก่อนว่ากลุ่มผู้บริโภคต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเราจะเขาเรียกว่าอะไรอะดำริขึ้นมาไม่ได้เนาะว่าแบบเฮ้ยเราคิดว่าใช่ใช่ใช่เราคิดว่ากลุ่มลูกค้าต้องการอะไร
อืม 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 จินตนาการขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำแคมเปญขึ้นมาหรือว่าทำ
อ่า
innovation ใหม่ๆ product ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราต้องพึ่ง insight ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือจะมีแบบ qualitative แล้วก็จะเป็น quantitative
อืม
ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยคนจะเข้าใจว่าการทำ survey จะเป็นการทำ research แค่อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราต้องการเข้าใจถึงผู้บริโภคมากขึ้น
อืม อืม
การทำ qualitative หรือการทำ focus group เนี่ยก็เราก็จะได้สิ่งที่เขาต้องการ โดยที่มันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมอยู่ในquestionnaire ที่เราทำออกไป
อืม
สิ่งที่เราได้มาจากการทำ research ทุกอย่างเนี่ยก็จะมี analyze ออกมาแล้วก็จะดูว่าเอออันนี้คือสิ่งที่คนกำลังมองหาอยู่ หรือมีอยู่แล้วในตลาดแต่ว่ายังไม่ตอบโจทย์
อืม
ทางแบรนด์จะทำยังไงก็ได้ให้มีสินค้าและบริการที่ออกมาให้ตรงจุด
ต้องเข้าใจปัญหาและความต้องการของผู้บริโภค
ใช่
เพื่อที่เราจะได้สามารถสร้าง solution หรือว่าการสื่อสารให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคจริงๆ
ใช่ครับ
โอเค
ก็คืออาจจะเป็นทั้งในรูปแบบของ Product ใหม่ๆ หรือว่าการทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น
อืม
ใช่
ฟังก์ชันสุดท้ายที่พี่โป้งบอกเมื่อกี้ก็คือ innovation
innovation ใช่
นวัตกรรมหรือว่าไอเดียใหม่ๆนะครับซึ่งจากมุมมอง marketing เนี่ยฟังดูมุมหนึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆฝั่ง branding หรือเปล่าครับหรือว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม คือเรารู้สึกว่า innovation เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งของ marketing ที่จะใช้ skill set ต่างกันกับ branding
อืม
เพราะว่า innovation เนี่ยจะต้องเข้าใจว่าเริ่มจาก insight ก่อนว่าคนต้องการอะไร
อืม
2 คือเรามาเข้าใจว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยคืออะไร
อืม
แล้วก็เรามาเขียน concept concept writing เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่าตอนนั้นที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะเขียนยังไงก็ได้ให้เริ่มจากปัญหาก่อน
อืม อืม
แล้วก็เสร็จปุ๊บ อันนี้คือสิ่งที่เราจะพัฒนามา หรือว่าสิ่งที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะ solve ปัญหาของเขาว่าเขา
อืม
ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจบว่าอันนี้คือสิ่งที่ product ของเราตอบโจทย์ตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เริ่มจากทั้ง product development ดูว่าเทคโนโลยีเป็นยังไงทำ packaging design เสร็จปุ๊บจบด้วยการทำเป็นแคมเปญ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราเคยทำที่
อืม
innovation ที่ฮ่องกง เป็นโอกาสที่ดีแล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเล่าง่ายๆก่อนว่าเราเคยมาทำมาทั้งฟังก์ชันของ local ซึ่งก็คือประเทศไทยเนาะแล้วก็ตอนย้ายจากประเทศไทยไปอยู่อินเดียและฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือดูเฉพาะแค่
อืม อืม
market นั้นๆ
อืม
ตัว regional ที่เรามาทำที่ฮ่องกงเนี่ยก็คือเป็นทำ innovation เพราะฉะนั้นเนี่ยinnovation
อืม
ของที่ฮ่องกงซึ่งดูครอบคลุมทั้งเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมันก็จะได้เข้าใจ insight ของหลายประเทศ แล้วก็ดูว่าประเทศไหนที่จะสามารถมา
อืม
adapt กันได้ สมมติบางประเทศณตอนนั้นออสเตรเลียอาจจะเป็น market ที่ค่อนข้างจะ
อืม
develop หน่อย ความต้องการของคนก็จะค่อนข้าง advanced เมื่อเทียบกับความต้องการของคนที่ประเทศสมมติอินเดีย
อ่า
หรือว่ากลุ่ม Southeast Asia อะไรเงี้ยครับการทำ
อ่า
innovation ก็จะต่างกัน แต่เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าเทรนด์มันจะไปทางไหน
อืม อืมโอเคครับน่าสนใจเนาะเพราะว่าเวลาเราทำงานบริษัทระดับโลกระดับข้ามชาติเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆคนถ้าเกิดทำงานอยู่ที่เมืองไทยเราก็จะได้เห็นมุมมองในตลาดไทยเท่านั้นเนาะอย่างที่พี่โป้งบอกแต่อันนี้ก็คือว่าพี่โป้งเนี่ยเห็นทั้งมุมมองในตลาดหลายๆที่แล้วก็ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่
ใช่ ครับผม ใช่ ครับ
headquarter ของแบรนด์ที่ฝรั่งเศสเลย
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วฝรั่งเศสก็เป็นประเทศที่คิดว่าเป็นแบบมีชื่อเสียงด้าน branding marketing หนึ่งในที่สุดเลยนะเพราะว่ามีแบรนด์ชื่อดังจำนวนมากเลย
อืม ใช่
อืมอืม
ตอนนั้นเราทำอยู่คอเกตอยู่ 9 ปีครึ่ง แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ดานอนที่เป็น headquarter ดูเป็น
อืม
global
คอลเกตปาล์มโอลีฟทุกคนก็จะนึกถึงโอเคยาสีฟันคอลเกตเนาะหรือดานอนก็จะนึกถึงโยเกิร์ตอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทั้งสองบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทแม่หรือว่าเป็นแบบ
อืม
conglomerate เป็นกรุ๊ปแบรนด์ซึ่งจริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์แล้วก็แบรนด์มากมายเลยอยากจะให้พี่โป้งลองเล่าให้น้องๆฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในบริษัทสองที่เนี่ยแผนกภายในเป็นยังไงแล้วแบรนด์มีแบรนด์อะไรบ้างซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วอยู่ใต้บริษัทเดียวกัน
ครับ โอเค เริ่มจาก Colgate Palmolive ก่อนเนาะมีหลายๆคนนะครับมาถามบ่อยๆว่า
อืม
เอ๊ะเป็นของ P&G หรือเปล่า เป็นของ Unilever หรือเปล่า
อืม
แต่ว่า Colgate Palmolive ก็คือสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือเป็น Colgate แล้วก็ Palmolive
อืม
ส่วนฝั่งของ Colgate เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปากคือ oral care
อืม อืม
แล้วก็จะมีเป็น personal care ก็คือจะเป็นแชมพูยาสระผม จะมี home care ซึ่งก็คือเป็นแบรนด์อย่างเช่นพวก Ajax จะอยู่ที่ประเทศมาเลเซียซะส่วนใหญ่ หลักๆของ Colgate Palmolive ก็จะมีแบ่งยิบย่อยเป็น 3 กลุ่ม เพราะเราออกมาแล้ว 3 ปีเนาะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าณตอนนี้จะมีผลิตภัณฑ์กลุ่มใหม่ๆที่บริษัทเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า
เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าอ่า
อันนี้ก็ต้องแบบฝากน้องๆไปลองติดตามดูได้นะครับ แต่ว่าที่เมืองไทยนะตอนนี้เนี่ยก็จะมี oral care personal care อีกอันนึงที่ลืมก็คือจะมี Hills ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ขายอาหารน้องหมาน้องแมว เป็นส่วนหนึ่งของ Colgate เหมือนกันฝั่ง
ครับ
Palmolive ก็จะเป็นอย่างที่บอกคือชื่อก็คือ Palmolive เลย ที่เมืองไทยก็จะมีทั้ง
อืม
Protex เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นอยู่ในกลุ่มของ personal care แล้วก็ Care ก็คือสบู่ Care แล้วก็แป้ง Care เนี่ยนะครับที่ทุกคนใช้อยู่
แล้วดานอนกรุ๊ปอะครับมีโยเกิร์ตอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมีอะไรบ้าง
ดานอนก็จะมี 4 กลุ่มผลิตภัณฑ์ครับ ก็คือจะเริ่มจากกลุ่ม Dairy ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโยเกิร์ต มีนม มีชีส ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ยุโรป ลาตินอเมริกา อเมริกา แล้วก็มีอยู่ที่เอเชียบ้างนิดหน่อย ที่ญี่ปุ่น
อืม
ออสเตรเลียตอนนี้เนี่ยเมืองไทยยังไม่มี
อืม ครับ
หลายคนอาจจะเห็นว่าเคยมีผลิตภัณฑ์ชื่อActivia อยู่ที่ประเทศไทยแต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าเข้ามา
อืม
กลุ่มที่ 2 ก็คือจะเป็นกลุ่มของ water ก็คือน้ำ water ก็คือจะมี 2 แบรนด์หลักๆ มี Evian แล้วก็มี Volvic แล้วก็มีแบรนด์
อืม ครับ
Danone แล้วก็
อืม
มีแบรนด์ที่ชื่อ Mizone อยู่ที่ประเทศจีน
อืมครับคิดว่าทุกคนเคยเห็นเอวิองนะครับที่เป็นรูปภูเขาที่ฝรั่งเศสเทือกเขาแอลป์อันนี้เป็นแบบ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
iconic brand เลยซึ่งก่อนเอิร์ธมาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วอยู่ใต้บริษัทเดียวกัน
ใช่ใช่กลุ่มที่ 3 ครับ ก็คือจะเป็นspecialized nutrition ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะให้กับคนสูงอายุแล้วก็เด็ก นมผงเด็กหรือว่านมผู้ใหญ่
อืม
ซึ่งก็คือจะมี Dumex แล้วก็ Protinex ที่ขายอยู่ที่ประเทศไทยครับกลุ่มที่
อืม
4 ก็คือจะเป็นplant based แยกแตกออกมาเป็นอีก sub line หนึ่งซึ่งเป็น plant based
อืม
ที่เมืองไทยเริ่มมีขายแล้ว ชื่อแบรนด์ว่า Alpro ก็คือจะเป็นนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์
อืม อืม พี่ป้องทำงาน marketing มาหลายปีแล้วนะคิดว่ามันต้องมีอะไรที่น่าสนใจหรือสนุกแน่ๆเลยเราถึงแบบทำสายนี้มาเรื่อยๆอยากจะให้พี่โป้งแชร์ให้น้องๆฟังนิดนึงว่าเรารู้สึกชอบอะไรในสายงานนี้อะไรที่รู้สึกว่ามันแบบสนุกหรือว่าท้าทาย
เรารู้สึกว่าสายงานของ FMCG หรือว่า Fast Moving Consumer Goods นะครับ มี fast pacing มาก แล้วก็ dynamic ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เบื่อเลย มีงานให้ทำตลอดเวลา
อืม
แต่ว่างานที่ทำเนี่ยก็ทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้น
อืม
ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้าน branding ไม่ว่าจะเป็นด้าน insight ที่ทำกับคนทำ
อืม
cross functional ในการที่เราจะทำ product ใหม่ออกมา หรือว่าการทำกับ marketing communication
อืม
ถ้าถามเราเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เราสนุกกับงานนี้เนี่ยก็คือการที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในเกือบๆทุกๆวัน
อื
ใช่
จากมุมมองออยก็คือว่าการทำงานด้าน Marketing หรือ FMCG แบรนด์มันเป็นอะไรที่แบบจับต้องได้เนาะเหมือนว่าอะไรที่เราทำแล้วเนี่ยเราสามารถเห็นผลลัพธ์หรือว่าแบบ
ใช่
result เกิดขึ้นได้จริงๆเลยเห็นในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นใน
ใช่
ทีวีบิลบอร์ดดิจิตอลอะไรต่างๆซึ่งมันอยู่ในแบบ
ใช่
culture หรือว่าชีวิตประจำวันเนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น
ใช่ ยังจำได้เลยนะครับว่าตอนที่เข้าไปทำเป็น management trainee ก็คือจะวนในทุกๆ ฟังก์ชันเนาะ sales finance marketing blah blah ตอนที่ทำ marketing ก็คือเราทำ launch ของ product หนึ่งพอ product มัน launch แล้วเราไปเห็นอยู่บน shelf เราถ่ายรูปไม่หยุดเลย แล้วก็ส่งรูปให้เพื่อนดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออันนี้มันคือความภาคภูมิใจใช่เออ
แล้วมันก็เป็นอะไรที่สนุกเพราะเราสามารถแชร์กับเพื่อนๆ หรือคนรู้จักได้ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เหมือนแบบ
ใช่ ไกลตัว
หลังบ้าน
ใช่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 
พี่ป้องมีตัวอย่างโปรเจกต์ที่ทำงานก่อนหน้านี้ที่สามารถแชร์ให้น้องๆฟังได้ไหมครับ อะไรอาจจะเป็นสิ่งที่รู้สึกสนุกหรือว่าภาคภูมิใจ
มี 2 อันที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างภาคภูมิใจ จากที่เราทำงานมาทั้งหมดเกือบ12 ปีครับ อันแรกก็คือตอนที่ยังทำอยู่ Colgate Colgate เนี่ยไป acquire ก็คือไปซื้อกิจการของแบรนด์ local ที่ประเทศพม่าปี 2014 ซึ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยการทำ acquisition เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ
ท้าทายเนอะ
ใช่ แล้วก็ดูว่าเวลาที่ cross functional เขาทำงานกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแบบ legal หรือว่ากลุ่มของ finance ในการที่จะคำนวณทำข้อสรุปมี weekly meeting ทุกอาทิตย์ เราจำได้เลยตอนนั้นคือ7โมงเช้าถึง8โมงเช้าทุกวันพุธดูว่าโอเคโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างในการที่ acquire เสร็จปุ๊บ หลังจาก acquire เนี่ยเราเป็น brand manager คนแรกของแบรนด์ยาสีฟันชื่อเลเซอร์โดยที่ไม่ให้ความเป็น Colgate เนี่ยเข้าไปทำลายความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ อันนั้นเป็นสิ่งที่ยากก็คือเราก็ต้องไป fight กับทาง global team แล้วก็บอกว่า recommendation ของเราก็คือยังคงความเป็นแบรนด์ของเลเซอร์อยู่ ยังไม่เอา Colgate เข้ามา เพราะว่าเราไม่อยากที่จะให้เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของแบรนด์มากเกินจนเกินไป ความภูมิใจของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้จักแบรนด์ทั้งที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ รู้จักแบรนด์ภายใน 1 ปี เราได้เป็นตัวแทนในการที่จะอธิบายให้กับทั้ง regional และ global ให้เข้าใจว่าทำไมแบรนด์เลเซอร์ถึงเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศพม่า มายาวนาน แล้วจะทำยังไงที่จะทำให้แบรนด์นี้ยังเติบโตควบคู่กับ Colgate ที่เข้าไปอยู่ในประเทศพม่าเรารู้สึกว่าเป็น challenge ที่ไม่ได้เกิดขึ้นในทุกๆวันของการทำการตลาด ใช่แล้วก็มีอันที่สองเนาะคือตอนที่ย้ายมาอยู่ดานอนนะครับ ตอนแรกก็ทำเป็น global activation manager ดู partnership licensing แล้วก็ collaboration โปรเจกต์ที่น่าสนใจที่เราเพิ่งทำไปเมื่อตอน 2021 ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เราทำกับ Netflix เอิร์ธก็อาจจะเคยดูเพราะว่าเราก็เคยเอามาใช้ให้เอิร์ธเนาะ collaboration กับ La Casa de Papel หรือว่า Money Heist ที่หลายคนก็อาจจะรู้จักที่เมืองไทยทำเป็นโยเกิร์ตแล้วก็ collab กับตัว Money Heist ออกมาในขายใน 3 ประเทศ ทั้งที่อิตาลีที่สเปนที่เยอรมัน สิ่งที่ภูมิใจเนี่ย ทำในระยะเวลาแค่ 6 เดือน ปกติแล้วการเตรียมตัวก็อาจจะต้องค่อนข้างเยอะหน่อย ก็คือต้องเป็นปี แต่ว่าด้วย timing การคุยกันการnegotiate แล้วก็ timing ของตัวที่ La Casa de Papel ซีซั่นสุดท้ายที่มันออกมาเนี่ย มันก็มีระยะเวลาให้เตรียมตัวแค่ 6 เดือน ความยากของมันก็คือทำยังไงก็ได้ที่เราจะปิดดีล globally แล้วก็คุยหรือ communicate กับทาง local ให้เขา execute สรุปผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจก็คือ อยู่สร้าง vibe สร้าง hype ต่างๆใน market แล้วก็ทำให้มีการเติบโตของแชร์
อืมครับฟังดูแบบน่าสนุกนะได้แบบ
ใช่ครับ
partner กับแบรนด์ระดับโลกหรือแบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ดัง
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ละบริษัทก็ต้องอยากจะได้ว่า โอเค what's in it for me
อืม
ทีนี้เนี่ยเราทำยังไงก็ได้ให้ negotiate ออกมาให้มันอยู่ตรงกลาง compromise แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยประโยชน์ตกไปอยู่กับผู้บริโภค ใช่
อืมถ้าเกิดแบบน้องๆฟังพี่โป้งมาแล้วคิดว่าแบบสนใจงานด้าน marketing อยากเข้าทำงานเนี่ยครับเตรียมตัวยังไงดีต้องเรียนจบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เรียนจบอะไรมาก็ได้เนาะทำ marketing แต่จะดีมากถ้าเราจบทางด้านธุรกิจสาย
อืม
business สายบริหารสายการตลาดเพราะว่าศัพท์เราจะเข้าใจได้เร็วกว่า
อืม อ่า
แต่ว่าหลายๆคนที่เป็นใหญ่เป็นโตในสายงานการตลาดจบมาจากวิศวะก็มี
อืม
มันค่อนข้างหลากหลาย แต่อยู่ที่ว่าเราจะชอบมันหรือเปล่าในแง่ของโอเค
อืม
อาจจะมีเรื่อง pressure ความกดดัน
อืม
ความเครียด timeline ที่อาจจะแบบค่อนข้างจะสั้นอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วสำหรับทักษะการทำงานนะครับ
อืม
มีทักษะอะไรบ้างที่พี่โป้งคิดว่าสำคัญอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มทำงานแล้วอยู่สายอื่นเนาะแล้วแบบอยากเปลี่ยนสายเข้ามาเขาจะได้มองว่า transferable skill
อืม
หรือทักษะที่สามารถเชื่อมโยงมากับสาย marketing ครับ
ก็สิ่งหลักๆเลยนะครับก็คือความกระตือรือร้นแล้วก็
อืม
proactive ในการทำงานเพราะว่างานจะเยอะมากแล้วก็จะมีสิ่งที่จะต้องทำ
อืม
กับหลายๆ stakeholder กับหลายๆฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ
อืม
การ manage เวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ทักษะที่ใหม่สำหรับสายงานอื่นๆแต่เรารู้สึกว่าการตลาดเนี่ยบางทีจะต้องคิดเผื่อแล้ว
อืม
timeline ของ you เนี่ยมันจะต้องทำเสร็จอะไรบ้างเราจะต้องไป brief งานกับใครคนนั้นจะต้องมีไทม์ไลน์แบบไหน
อืม อืม
เรารู้สึกว่า project management กับ time management เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย แล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือสิ่งที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาก็คือ mind business mindset ถึงแม้ว่าเราจะทำงานในบริษัทที่ไม่ใช่บริษัทของเรา
อืม
แต่ในการทำกิจกรรมทุกวันไม่ว่าจะเป็นใน daily life หรือว่าในทุกๆเดือนอะไรเงี้ยครับก็คือจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แหละเป็นธุรกิจของเรา เพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำอะไรออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเอาใจใส่กับมัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากที่จะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวัน
อืม แล้วสำหรับน้องๆที่กำลังสนใจสมัครงานสายนี้ครับพี่โป้งมีแนะนำอะไรบ้าง
อืม ลองสมัครเข้ามาก่อนครับ พอสมัครมาเสร็จเนี่ย เวลาที่เราคุยคอนเซปต์กับทาง HR หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผ่าน management trainee เราจะได้เรียนรู้กับบริษัทนั้นๆ เพราะว่าการทำการตลาดเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าเราจะอินกับ product ของบริษัทที่เราทำหรือเปล่า
อืม
คำแนะนำก็คือลองดูในสิ่งที่เราสนใจก่อน
อ่า
เริ่มสมัครกับกลุ่มบริษัทที่เราสนใจที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพอที่จะได้ใช้มันในชีวิตประจำวัน
อ่า
ทีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราอยากที่จะไปทำงาน แล้วก็อยากที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ให้กับคนในครอบครัวของเราได้ใช้ครับ
โอเคก็ขอบคุณพี่โป้งมากเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีให้น้องๆฟังแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์นะครับสามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้ากับยังเจอนี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ